ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Review บ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าจากค่าย ANTA ให้อยู่ที่แปด ข้างบนมันไม่ได้มีอะไรป้องกัน support มากมายมาก นิ่มๆอย่างนี้ แต่ก็ถือว่ามีไว้ให้ป้องกันได้นิดหน่อย ก็ให้ไปอยู่ที่แปดแล้วกันครับ คะแนนโดยรวมนะครับของรองเท้าเจ้า ANTA KT สี่ ผมจะให้ไปอยู่ที่ เก้า ครับ เก้า คะแนนเต็มสิบ เป็นรองเท้าที่ผมชอบมากนะฮะ สีด้วยผมชอบสีแดงมาก แดงตัดทองข้างหลังนี่สวยเลย ตัดดำด้วยนี่ลาย คือรองเท้าตัวนี้เหมาะสำหรับการ์ดสายวิ่ง แต่ไม่ได้วิ่งจ๋านะฮะ แล้วก็ shooting guard power forward กับ small forward ก็พอได้ครับ แต่ center นี่ ก็ยังไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามัน ข้างหน้ามันไม่ได้หนาขนาดแบบพอโดดลงมาแล้วจะไม่เจ็บที่ปลายเท้าอะฮะ มันไม่เหมาะกับการกระโดดมากสักเท่าไหร่ เหมาะกับการวิ่งมากกว่าครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้ารุ่นนี้ ถ้าทุกคนเพื่อนๆคนไหนมีข้อสังเกตและก็ข้อติชมอะไร สามารถบอกผมได้นะครับ ส่วนลิงก์ที่ผมซื้อรองเท้าคู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากเข้าไปซื้อด้วยนะครับ พ่อค้าคนนี้รู้สึกเขาเป็นคนที่คุยดีมากครับ แนะนำทุกอย่างเลย ผมถามเขากว่าจะซื้อได้ ตอนแรกผมลังเลระหว่างตัว kt สาม กับ kt สี่ แล้วก็ kt ห้า เพราะว่าผมไม่อยากได้ข้อ low ผมชอบวิ่งอยู่บ้าง บางครั้งบางจังหวะ แบบเออถ้าวิ่งข้อ low มันจะสบายกว่า แต่พอถาม kt สี่ มี low ไหมเขาบอกว่ายังไม่เข้า ผมก็เอ้ยยังไม่เอาก็ได้วะ ส่วน kt ห้า มันก็ยังเป็นข้อ high อยู่ก็ราคาก็สูงกว่านี้ ผมก็เลยไม่เอา ส่วน kt สาม ผมเคยลองซื้อมือสองมาใส่แล้ว แล้วรู้สึกมันนุ่มนะ แต่แบบพื้นอ่ะ ผมไม่ชอบพื้นของมัน พื้นของมันรู้สึกเหมือนไปง่ายกว่าตัวนี้ฮะ ตัวนี้ผมว่าพื้นมันหนึบกว่าแล้วก็ทนกว่า แล้วก็ระบบการรองรับก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ แต่ตัว kt สาม รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะนุ่มกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันนุ่มน้อยกว่านิดนึง ใช่ครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย